สวัสดีตอนเช้าค่ะ น้องหมาอาชีถ่ากินกับข้าวแล้ว มื้อนี้ยายสิเฮ็ดแนวกินให้น้องหมากินเนาะครับ มาถ่ากินข้าว เอาของเล่นมาให้ยาย เพิ่นว่าเอาของขวัญให้ยายเอามาแลกแนวกินเด้น่ะ ชีวิตของหมาก็เนาะ สิหาเอาตัวรอดคือว่าหั่นล่ะ คือมนุษย์เฮาคือกัน ก็ต้องเอาตัวรอดค่ะ ทุกวันนี้ก็ข้าวยากหมากแพงว่าซั่นว่า เออ ให้เว้าเรื่องราวให้ตรงกับเนื้อหาว่าซั่น ถ่ายรูปน้องหมาสิต้องเว้าเรื่องน้องหมาเนาะ บ่แม่นเว้าเรื่องเศรษฐกงเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพงน่ากลัว ผู้ใดบ่มีเงินเก็บเงินกำนี่ โอ้ ตะลิโตน ข้อยก็คือกัน เว้าไปก็บ่มีคนเชื่อเนาะจ้า เออ ก็บ่ต้องเว้าดีกว่าแม่นบ่น้องหมา อืม ถึงจะยากดีมีจนอย่างไรทิ้งน้องหมาได้ไง เอาเขามาเลี้ยงแล้วน่ะ ยายทำกำลังทำกับข้าวครับ เอาของขวัญมาให้ยาย อู้ สวัสดีครับ เกิบก็เอามาให้ยาย ไม่เอาเกิบนะครับ ยายทำกับข้าว เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะ นะครับ ยายรอให้มันเย็นก่อน แล้วก็ น้องหมารอสักพักนะครับ เลี้ยงหมาก็ดีกว่าเลี้ยงคนอยู่ดอก เลี้ยงคนบ่ดีก็บ่เท่าใด คนที่บ่ดีนิสัยบ่ดีนี่บ่เท่าใดเด้ ถ้าคนที่ที่แย่งหอหีบสระเอี้ยนะ มาเกิดนะ โอ้ แก้สันดงสันดานก็บ่ได้ เขาว่าอย่าไปแก้ที่เขา ให้แก้ที่เราว่าซั่น เอ้า ถ้าเขามาบกเบียดเบียนมาอิหยังเฮา เฮาก็ต้องเป็นทุกข์เป็นธรรมดาแล้วเนาะน้องหมาเนาะ แม่นบ่ เฮาอยู่ซื่อๆของเฮามาเบียดเบียนมาอิหยังเฮา มาเอารัดเอาเปรียบจั่งซี้ คือจั่งหัวหน้าเอารัดเอาเปรียบจั่งซี้ เฮาก็ทำงานไปเรื่อยแล้ว เฮา เฮาก็เว้าบ่ได้ปากบ่ออกเนาะ อันนี้เรื่องยกตัวอย่าง เป็นหัวหน้าก็ต้องว่าใจดีแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือว่า คันมีหอหีบสระเอี้ยเข้ามาในบ้านเฮา บ่ว่าสิเป็นลูกเขย <laughs> ลูกไผ่ คันคนของเฮาฮักเขานั่น มันก็ว่าบ่ได้ ความเหี้ยความเลวนั่นแน่ว่าสิบ่ ว่าจะสิว่าสิเว้าหอหีบสระเอียก็เลยออกไปซ้ำซะ อืมแก้บ่ได้เด้ คนของเฮานี่ ให้ท้ายมักเขาก็คือว่า เออ จบเท่านั้นล่ะ อันนี้มันก็สิเป็นเรื่องของเวรกรรมบ่ฮื้อน้องหมา เข้ามาใกล้ๆยายเร็ว สิเว้าเรื่องอันหมู่พิรดาทำงานซุปเปอร์เนาะ ไปเห็นคลิปน้องอังที่ว่าอัน อันเขาลักของจากซุปเปอร์นั่นแหม หมู่พิรดาเฮ็ดงานเด้อยู่ในซุปเปอร์น่ะ มีซุมื้อจ้ะ บางเที่ยก็ใช้ลูกมา บางเที่ยเนี่ยเราทำงานอยู่เราเห็นเขาเอาไปนี่แหละ เราไปบอกยามยามก็เสย <laughs> ยามก็เสยยามก็บอกว่าให้เขาเอาไปโลดไง อยากเข้ามาเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามา ว่ายายไม่อยากจะถ่ายเอาถังขยะนี่นะ โอ้ยขอลาไปก่อนเลยจ้ะน้องหมาหิวข้าวจ้ะ เออเอาข้าวเนี่ยน้องหมากินก่อนน้องมะนางถ่ายกินพอๆอยู่เนาะครับ